สวัสดีจ้า วิมลฟาร์ม สวัสดีตอนเช้าเช้าคือเก่าเนาะจ้าเนาะเก็บไข่ให้อาหารเป็ดคือเก่าจ้า มึงดูจ้าพุ่นน่ะ มื้อนี้ก็ไข่หลายหลาย ไข่หลายไข่ดกคือเก่าเนาะจ้า พุ่นจ้าเฮ็ดจั่งใดจั่งสิเก็บแล้วเร็วนี่ ลูกค้าก็นัดไว้สิบโมงสิมาเอาไข่เนาะจ้า จ้าก็สิประมาณนี้จ้า สวัสดีวันเสาร์ของวันเก็บไข่เนาะจ้าเบิ่งดูจ้าพุ่นน่ะทางนอกก็ได้ ทางนอกเพิ่นก็ไข่เด้อจ้าพี่น้องที่บ่แม่นนั่น คอกไข่รังไข่เพิ่นก็ไข่ ตอนนี้น้องเป็ดก็กำลังกินอาหารอยู่เนาะจ้า กินอาหารแล้วก็สิอั่น ปล่อยออกไปเล่นทางนอกเนาะจ้า นี่จ้า ก็สิประมาณนี้จ้า จ้าโอ้ หลายคือเก่าเนาะจ้า สมุนบ่เอาบักโจกออกให้ จ้าไผสนใจไข่เป็ดราคาปลีกส่งกะทักกะโทรเข้ามาได้คือเก่าเนาะจ้า ศูนย์เก้าเก้าสี่เก้าแปดห้าหนึ่งแปดสาม ศูนย์เก้าแปดสองหกหนึ่งเจ็ดสี่เจ็ดสามคือเก่าเนาะจ้าโทรเข้ามาได้คือเก่า จ้าพี่น้องหลายคักหลายแหน่ อันมุมนั้นแฮ่งตาหลายเด้อหั่นจ้า มุมนั้นแฮ่งตาหลาย เดี๋ยวเด้อจ้าเดี๋ยวไปปิดประตูก่อน น้องเป็ดจะออก จ้ะการเลี้ยงเป็ดตื่นขึ้นมากะ รับทรัพย์เนาะจ้ะยิ้ม ยิ้มรับทรัพย์คือเก่าเนาะจ้ะ การเลี้ยงเป็ดก็ได้ นี่ล่ะจ้ะน้องเป็ดก็ อ๋อมื้อวานพนักงานเฮ็ดคอกไข่ให้เพิ่มเนาะจ้ะนี่ เพิ่นเฮ็ดคอกไข่ให้ใหม่เพิ่มกวาดขี้เป็ด ก็เฮ็ดให้ดีกว่าเก่าอยู่เนาะจ้ะ เฮ็ดดีกว่าคนเก่าหลายอยู่เนาะจ้ะ คนเก่านี่ใช้หัว บ่เอาการบ่เอางานเนาะจ้ะเล่นโทรศัพท์อย่างเดียว นี่จ้ะ ตอนนี้ก็กำลังสิไล่ต้อนน้องเป็ดออกไปกินอาหารเนาะจ้ะ สำหรับใครสนใจอยากเลี้ยงเป็ด อยากเข้ามาศึกษาเบิ่งก็โทรเข้ามานัดเวลาเพิ่นได้เนาะจ้ะเพิ่นก็ยินดีให้คำแนะนำเนาะจ้ะ อัน โอ้ย เดี๋ยวเด้อพี่น้องเด้อ จับสังกะสีเก็บเป็ดไว้ก่อน น้องเป็ดก็กำลังกินอาหารเนาะจ้ะ ตอนนี้ก็ได้ กินอาหารแล้วก็สิได้ปล่อยให้น้องเป็ดออกไป อั่น เล่นเนาะจ้า เล่นในร่มในเงา น้องเป็ดก็สิได้อารมณ์ดีเนาะจ้า นี่ ตอนนี้ก็รู้สึกว่าก็กำลังอิ่มแล้วแหละ นี่ล่ะจ้า พามาเบิ่งคอกน้อยกันเนาะจ้า อันนี้ก็เป็นคอกน้อยเราเนาะจ้า คอกใหม่เนาะจ้านี่ เบิ่งดูจ้า ไข่ก็หลายคือเก่าเนาะจ้ะ พนักงานวันเสาร์ก็ต้องมาเก็บไข่เนาะจ้ะ แฝด <laughs> นี่ โอ้ เพิ่นให้อาหารเป็ด ให้วิตามินเป็ด นี่จ้ะ อันนี้น้องเป็ดคอกน้อยเราเนาะจ้ะ อันนี้คอกที่สองนี่ล่ะจ้ะ เพิ่นก็มาลี้ไข่ใส่ นี่ล่ะจ้ะ มีทุกมุมทุกแก่เดะพี่น้องเนี่ย เอาใบยางปิดไว้ เอาขี้ดินปิดไว้นี่ กลบไว้ จ้ะ สำหรับมื้อนี้ก็เอาไว้เท่านี้ก่อนเนาะจ้า บัดนี้สิได้เก็บไข่เนาะจ้า สวัสดีจ้า